สวัสดีครับ วันนี้ผมเซลล์กาฟิลดีเอสยนต์นะครับผม ผมมาปล่อยรถเชฟคันนี้นะครับผมลูกค้ามาจากนาแกนะครับผมคุณพ่อมาจากนาแกนะครับ
มาจากนาแกครับผม
ครับผมไอมาหารถดูหลายที่แล้วนะครับดูรถหลายที่แล้ว
หลายที่ครับจากนครพนมมาถึงนาว่า
อืมครับผมแต่ยังได้รถไม่ถูกใจเนาะครับคุณพ่อ
ครับผม
ครับมาเห็นรถเชฟรถที่ร้านเราครับผมรถสวยเกรดเอสภาพดี ลดราคาให้เป็นพิเศษครับผมราคาถูกราคาลดให้พิเศษเลยนะครับผมคุณพ่อ
ครับ มาดูปุ๊บถูกใจปั๊บรถเดิมๆสภาพดีครับผม
อ่า
แล้วก็เจ๊คุยดีถูกใจ
อ่า ครับผม
มีมีลดราคาให้ด้วยครับผม
ใช่ครับผม และของแถมอีกมากมายนะผมแถมน้ำมันเต็มถังนะครับผมเปลี่ยนคิ้วกันสาดให้ครับผม
ครับผม ครับได้น้ำมันเต็มถังแล้วก็คิ้ว สภาพรถ เต็มหมดครับผม
ครับผม มาดูสองชั่วโมงรับรถกลับบ้านเลยครับผม
ครับผมไปทั้งวันเลยครับผม นครพนมยิงนาว่าท่าแร่เรนูนครมาได้อยู่สกลนคร
อ่ามาจบที่สกลนคร
จบที่สกลนคร
เป็นรถดีเอสยนต์ครับผมอ่า
ครับ สุดยอดครับผม
อ่ารถสวยเกรดเอครับผม ขอบคุณครับพ่อครับ ขอบคุณครับ